สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีเช้านี้ครับผม เช้าวันอาทิตย์สบายๆนะครับ เช้าวันอาทิตย์ที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง ครับ เวลาตอนนี้ ศูนย์แปดสิบหก นาทีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นท่าเบสิกครับ แน่นอนอยู่แล้วว่า เวลาที่เราเล่นนะครับ เราอย่าละท่าเบสิก ถ้าเราทำท่ายืนได้แล้วครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับของการออกกำลังกาย ไม่ว่าจะท่วงท่าใดก็แล้วแต่นะครับ หุ่น firm แล้ว หุ่นกระชับแล้วนะครับ ก็อย่าละเลยให้ออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ นะ ถ้าเราละเลยปุ๊บร่างกายของเราก็จะกลับมา เป็นเหมือนเดิมนะครับ ฉะนั้นแล้วปุ๊บเราก็ทำให้เป็นประจำนะครับ แล้วสุขภาพของเราก็จะ แข็งแรงอยู่ อย่างสม่ำเสมอนะครับผม การออกกำลังกายเนี่ยสำคัญยิ่งนะครับ หลักวิชาการแพทย์ ได้ วิจัยดูแล้วว่าการออกกำลังกาย ช่วยได้ ระดับหนึ่งนะครับของสุขภาพของเราครับ ถ้าจะพูดไปแล้วมันเป็นเหมือนการต่ออายุของเรานะครับ ยืดอายุของเรา ออกไปอีกนะครับ จากที่จะ เท่านี้ก็จะต่อไปอีกเท่านี้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ เราช่วยเราเราดูแลเรา ตัวของตัวเราดังคำสอนของ พระพุทธองค์ว่านะครับ ตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นแหละครับ นะครับ เราไม่ต้องรีบครับทำเรื่อยๆ ถ้าเรารู้สึกเหนื่อยเราก็หยุดครับ แน่นอนอยู่แล้วว่า เล่นลูกกลิ้งเนี่ยเล่นใหม่ๆ ทำใหม่ๆ ทำครั้งแรกนะครับ ปวดแขน ปวดหน้าท้อง ปวดระบมไปทั้งตัวนะครับ เล่นไปเรื่อยๆ แล้วก็จะอยู่ตัวเองครับ พออยู่ตัวแล้วปุ๊บ เราก็ ทำอย่างสม่ำเสมอนะครับ อย่าได้ละนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ